เราคัดเลือกคนที่สนใจยังไงแต่ละรอบเข้ามาเนี่ยต้องมีการสกรีนกันยังไงบ้างคะ เราเห็นอะไรคะในแง่ของการจับไม้จับมือร่วมกันแล้วว่ามันจะก่อให้เกิดประโยชน์ในอนาคตอย่างแน่นอน
เราต้องตอบสนองเพื่อนบ้านนะครับที่เขาจะมาเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเรางั้นก็ต้องคำนึงถึงว่าคุณภาพของอาหารไทยมันต้องเป็นอาหารไทยจริงๆ
อาจารย์ เห็นอะไรสำหรับห้องเรียนนี้บ้างหลังจากที่เราเจอลูกศิษย์เรามาจากหลากหลายที่หลากหลายร้านเหลือเกิน ขณะเรียนขณะสอนเนี่ยอาจารย์ก็จะคอยสอนคอยแนะนำเคล็ดผัดไทยเนี่ยเวลาผัดทำยังไงให้มันมีกลิ่นหอมคะอาจารย์หรือว่า มันมีวิธีอะไรเด็ดๆไหมที่เราจะคอยบอก คนที่มาเรียน
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานทางด้านนี้เราพัฒนาคนนะเพื่อให้คนไปพัฒนางาน